กระแสมาผลงานถึงและชื่อกำลังพุ่งแรงแบบฉุดไม่อยู่ นาทีนี้ในวงการกีฬาไทยคงไม่มีใครไม่รู้จักเจลสระบุรี หรือนฤชาเพิ่มพูน นักสนุกเกอร์หญิงดาวรุ่งวัย สิบเก้า ปี ที่เธอก้าวขึ้นมาเป็นทั้งมือหนึ่งของโลกในรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปี และเป็นหนึ่งในกำลังหลักของทีมสนุกเกอร์หญิงทีมชาติไทย ล่าสุดเจ้าตัวสร้างโมเมนต์แห่งความทรงจำด้วยการคว้าเหรียญทองซีเกมส์ สองพันยี่สิบห้า เหรียญแรกในชีวิต พร้อมปล่อยช็อตฉลองสุดน่ารักไม่ตกเทรนด์ด้วยท่าโพสต์ฮิตบนเตียงนอนที่แฟนกีฬาเห็นแล้วอดนึกถึงเมรัชนกอินทนนท์นักแบดมินตันสาวชาวไทยที่เป็นขวัญใจไม่ได้เลย การแข่งขันสนุกเกอร์ในมหกรรมกีฬาซีเกมครั้งที่ สามสิบสาม ซึ่งไทยเป็นเจ้าภาพจัดขึ้นท่ามกลางความคาดหวังของแฟนกีฬาชาวไทยโดยเฉพาะประเภทสนุกเกอร์หกแดงทีมหญิงที่ทัพสอยคิวสาวไทยถูกยกเป็นตัวเต็งหนึ่งในรายการนี้ และในที่สุดทีมชาติไทยก็ไม่ทำให้ผิดหวังจริงๆ เมื่อรวมพลังสามนักแม่นคิวระดับแถวหน้าของประเทศที่นำโดย เจลสระบุรี รวมด้วยใบพัดศรีราชา สิริภาพรนวลพระคำจันทร์รวมไปถึงพลอยขอนแก่น พลอยชมพูเหล่าเกียรติพงศ์ช่วยกันออกคิวอย่างเฉียบขาดแล้วก็เฉือนชนะทีมชาติอินโดนีเซียไปแบบสุดระทึก สามต่อสอง คู่ คว้าเหรียญทองมาครองได้สำเร็จท่ามกลางเสียงเชียร์แบบกึกก้องของแฟนกีฬาชาวไทยเกมรอบชิงชนะเลิศเต็มไปด้วยความกดดันและความสูสีทั้งสองทีมต่างผลัดกันเก็บเฟรมสำคัญทำให้สถานการณ์นั้นต้องตัดสินกันถึงขั้นคู่สุดท้ายแต่ด้วยประสบการณ์ความนิ่งและความแม่นยำในจังหวะสำคัญทำให้สาวไทยเป็นฝ่ายออกคิวได้เด็ดขาดมากกว่าปิดเกมคว้าเหรียญทองพร้อมส่งเหรียญทองที่สองให้กับทัพสนุกเกอร์ไทยในศึกซีเกมและกลายเป็นหนึ่งในไฮไลท์ของการแข่งขันกีฬาชนิดนี้ในทันที สำหรับเจลสระบุรีหรือชื่อจริงของเธอคือนฤชาเพิ่มพูนนี่ไม่ใช่แค่เหรียญทองธรรมดาแต่คือก้าวแรกบนเวทีซีเกมของเธออย่างแท้จริงศึกซีเกมในครั้งนี้ถือว่าเป็นการลงเล่นครั้งแรกในชีวิตของนักสอยคิวสาวรายนี้และสามารถประเดิมสนามด้วยเหรียญทองได้ในทันทีสะท้อนถึงศักยภาพที่พูดถึงอย่างยาวนานในฐานะดาวรุ่งแห่งวงการสนุกเกอร์หญิงชื่อของน้องเจลกลายเป็นที่รู้จักในระดับนานาชาติตั้งแต่การแข่งขันในรุ่นเยาวชนก่อนจะพัฒนาฝีมือขึ้นมาต่อเนื่องจนตอนนี้รั้งตำแหน่งมือเจ็ดของโลกในรุ่นหญิงทั่วไปควบคู่กับการเป็นมือหนึ่งของโลกในรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปีซึ่งตอกย้ำว่าเธอคนนี้ไม่ได้เก่งแค่ในกลุ่มเยาวชนแต่เธอสามารถยืนหยัดแข่งขันกับนักสอยคิวระดับโลกในรุ่นใหญ่ได้อย่างเต็มภาคภูมิ ก่อนจะร่วมกับทัพทีมชาติไทยในศึกซีเกมเจลสระบุรีสร้างผลงานระดับมาสเตอร์ด้วยการคว้าแชมป์ Irish Women Open สองพันยี่สิบห้า ที่ไอร์แลนด์ที่ประเทศไอร์แลนด์เมื่อช่วงต้นเดือนธันวาคมและก็เป็นแชมป์ต่างแดนรายการสำคัญที่ช่วยเพิ่มความมั่นใจยกระดับชื่อเสียงของเธอบนเวทีโลกอย่างชัดเจน ขณะเดียวกันผลงานในการรับใช้ชาติของน้องเจลก่อนหน้านี้ก็ถือว่ายอดเยี่ยมไม่แพ้กัน เมื่อเจ้าตัวสามารถคว้าเหรียญเงินสนุกเกอร์หกแดงหญิงในศึก World Games สองพันยี่สิบห้า เมื่อสิงหาคม และก็กลายเป็นนักสนุกเกอร์หญิงไทยที่ทำผลงานได้ดีที่สุดในประวัติศาสตร์รายการดังกล่าว และเป็นอีกหนึ่งหลักฐานสำคัญว่าเธอนั้นคือความหวังใหม่ของวงการสอยคิวไทยในระยะยาว นอกเหนือจากฝีมือในสนาม เจลสระบุรียังแสดงให้เห็นถึงความเป็นนักกีฬายุคใหม่ที่กล้าเป็นตัวของตัวเอง รู้จักสื่อสารกับแฟนกีฬาไม่ปิดกั้นตัวตน ฉลองเหรียญทองด้วยการโพสต์ท่าฮิตบนเตียงนอน แม้จะเป็นเพียงโมเมนต์เล็กๆหลังจบการแข่งขัน แต่กลับกลายเป็นภาพที่ถูกพูดถึงอย่างกว้างขวางในโลกโซเชียล ก็สร้างรอยยิ้มและแรงบันดาลใจให้กับแฟนกีฬาโดยเฉพาะเยาวชนที่มีความฝัน อยากจะก้าวขึ้นมาสู่เส้นทางนักกีฬาทีมชาติจากเด็กหญิงวัย สิบเก้า สู่แชมป์ระดับโลก จากเวทีเยาวชนสู่เวทีซีเกม จากมือหนึ่งอยู่ ยี่สิบเอ็ด สู่กำลังหลักของทีมชาติไทย เส้นทางของเจลสระบุรีเพิ่งจะเริ่มต้น เหรียญทองซีเกมในครั้งนี้อาจเป็นบทบาทแรกกับเรื่องราวความสำเร็จอีกมากมายหลังจากนี้ของเธอ ซึ่งแฟนกีฬาชาวไทยจะได้เห็นจากปลายคิวของเธอในอนาคตอันใกล้นี้